โรงเรียนเถินท่าผา ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลแม่ปะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสอง คน ปัจจุบันมีนางสาวเทิดขวัญ บีบุตร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวกุลธิดา นันตี ตำแหน่งครู โรงเรียนเถินท่าผา ได้เข้าดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนเถินท่าผา มีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูและนักเรียนที่เป็นแกนนำ เป็นผู้ให้ความรู้ความเข้าใจในการให้คำปรึกษา ตักเตือน ให้กระตุ้น ปลูกฝังความคิดที่ถูกต้อง ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีคณะกรรมการแต่ละชั้นเรียน พร้อมทั้งจัดกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว เพื่อให้นักเรียนรู้และเข้าใจเรื่องยาเสพติด พร้อมทั้งการป้องกันตนเองให้ห่างไกลยาเสพติด ภายในห้องเรียนประกอบด้วยโครงสร้างของนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนเถินท่าผา ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน หก ห้อง คือชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เพื่อให้นักเรียนมีความตระหนักถึงความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยยาเสพติดและอบายมุข มีผลการประเมินห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น ทั้ง หก ห้อง คิดเป็นร้อยละร้อย หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศ และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนเถินท่าผา ได้ประกาศผลงานดำเนินงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของนักเรียน หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โรงเรียนเถินท่าผา ได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ดังนี้ หนึ่ง นโยบายโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษา สาม จัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ สี่ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการเรียนการสอนและนอกกิจกรรมหลักสูตร ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ และ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนเถินท่าผา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดังนี้ กิจกรรมเข้าวัดทำบุญ กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์ มีลานกีฬาสำหรับเล่นกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และกิจกรรมจิตอาสา สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนเถินท่าผา ได้มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำข้อมูลประเมินจุดแข็งจุดอ่อน เอส ดี คิว ของนักเรียน ทั้งภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนเถินท่าผา มีการดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านยาเสพติดและอบายมุข มีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้านั้น โรงเรียนจะนำผลการตรวจสุขภาพของนักเรียน มาใช้ในการดำเนินการเป็นอันดับแรก โดยการสังเกตสุขภาพของนักเรียนประจำทุกวัน และคัดกรองพฤติกรรมของนักเรียนทุกคน อีกทั้งยังได้ประสานความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเถิน ในการสุ่มตรวจปัสสาวะ สารเสพติดในร่างกายของนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง พบว่าไม่มีนักเรียนคนใดมีสารเสพติดในร่างกาย สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบดูแลช่วยเหลือและระบบติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนเถินท่าผา มีการดำเนินงานรายงานผลทั้งสองภาคเรียน สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนเถินท่าผาดำเนินนโยบายการบำบัดรักษา มีคณะกรรมการทำหน้าที่ในการดำเนินงานบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อโดยมีการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ปะ และสถานีตำรวจภูธรอำเภอเถิน สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนเถินท่าผา ดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นห้องให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และเป็นศูนย์กลางในการดูแลแก้ไขปัญหาความประพฤติของนักเรียน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องทุกข์ หรือรับข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การทะเลาะวิวาท โรงเรียนเถินท่าผา ได้ดำเนินการในการจัดตั้งตู้เสมารักษ์ ช่องทางออนไลน์ผ่าน Google Form และ ไลน์ Official Account เพื่อให้เข้าถึงและดำเนินการส่งต่อข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว สี่จุดสอง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนเถินท่าผา รับสมัครนักเรียนเข้าเป็นสมาชิกดำเนินกิจกรรม โดยการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และวิธีการหลีกเลี่ยงห่างไกลจากยาเสพติด บันทึกและสรุปผลการทำกิจกรรม ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายและแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเถินท่าผา มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนเป็นสถานที่ปลอดภัยยั่งยืน มีการกำหนดแผนงานและโครงการอย่างชัดเจน ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน มีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเถินท่าผา มีห้องปฏิบัติงาน และแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ รวมถึงการดำเนินงาน มีการบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนเถินท่าผา มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนแม่วะเด่นชัย สอง โรงเรียนบ้านเวียง สาม โรงเรียนวังหินวิทยา สี่ โรงเรียนบ้านดอนชัย ห้า โรงเรียนแม่พุหัวรบวิทยา และ หก ประธานกลุ่มเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู โรงเรียนเถินท่าผา ได้จัดกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายดังนี้ เครือข่ายสถานีตำรวจภูธรอำเภอเถิน จัดกิจกรรมโครงการครูแด เพื่อต่อต้านการใช้สารเสพติดในร่างกายของนักเรียน เครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ปะ ในการตรวจสุขภาพให้กับนักเรียน เครือข่ายสถานศึกษาอื่น ๆ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความเสียสละบำเพ็ญประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตาม การประเมินผล และการรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนเถินท่าผา ได้ดำเนินงานตามแผนงานคณะกรรมการ การกำกับติดตาม การกำหนดปฏิทิน การกำกับติดตามรายงานผล โดยมีการติดตามผลทุกระยะ รายงานผลการดำเนินงานระดับดีเด่น เป็นที่ประจักษ์ ตระหนักให้เห็นถึงโทษภัยของยาเสพติด และได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลและมีผลงาน คือรางวัลห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับดีเด่น โรงเรียนเถินท่าผา ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยดำเนินการตามยุทธศาสตร์ทั้ง ห้า มาตรการ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี ทำให้โรงเรียนเถินท่าผา เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปัญหายาเสพติดในชุมชนลดลง มีส่วนในการบ่มเพาะให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขและห่างไกลยาเสพติด